สวัสดีครับผมนะคลิปนี้นะครับเดี๋ยวจะมาพูดถึงการเปิดไฟเลี้ยวนะครับผมหลายคนยังเปิดไฟเลี้ยวไม่เป็นนะครับ เวลาผมสอนนักเรียนมือใหม่เนี่ยนะครับหลายคนงงเรื่องไฟเลี้ยวนะครับบางทีรถมันมีไฟเลี้ยว2ขยัก2 step อะไรเงี้ยบางทีใช้ไม่เป็นเดี๋ยววันนี้จะมาทำให้เพื่อนดูนะครับว่าการเปิดไฟเลี้ยวเปิดยังไงไปดูกันเลยครับ ไฟเลี้ยวนะครับรถส่วนใหญ่นะจะอยู่ทางขวามือนะครับ อันนี้ก็คือก้านไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวเนี่ยนะครับถ้าเราจะเลี้ยวซ้าย เราต้องดันขึ้นนะครับไม่ใช่ดันลงนะครูดันลงมันก็ไปทางซ้ายเหมือนกันไม่ใช่นะครับก็คือเอาอย่างนี้ เวลาเพื่อนเนี่ยเวลางงใช่ไหมก็คือว่าถ้าเปิดไฟเลี้ยวซ้ายเนี่ยดันทางซ้ายไปทางนี้อ๋อมันก็เลี้ยวซ้ายแต่ถ้าดันลงมันก็ไปทางซ้ายเหมือนกันอย่างนี้ บางคนก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมไปสอนหลายคนก็จะงงอย่างนี้นะครับ เวลาจะเลี้ยวซ้ายเปิดไฟเลี้ยวซ้ายใช่ไหม ให้เราเปิดตามพวงมาลัย จะได้ไม่งงนะครับผมอย่างนี้ครับ เวลาที่เราเลี้ยวซ้ายเราเลี้ยวซ้ายเราเลี้ยวอย่างนี้ใช่ไหม ถูกต้องไหมครับเลี้ยวซ้ายอย่างนี้ดังนั้นก้านไฟเลี้ยว มันก็ต้องไปตามพวงมาลัยที่หมุนนะครับผมถ้าเราเลี้ยวซ้ายแบบนี้ เราก็ดันขึ้นแบบนี้ เห็นไหมมันก็จะเป็นไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ ทีนี้ถ้าเราเลี้ยวขวา ก้านไอ้พวงมาลัยเนี่ย มันลงด้านขวาใช่ไหม มันก็ต้องตามพวงมาลัยมาอย่างนี้ครับ แบบนี้เห็นไหมมันก็จะเลี้ยวขวานะครับเพื่อนๆหลายคนงงโดยเฉพาะสวเนี่ย ไปทางนี้มันไปทางซ้าย แล้วทางนี้มันลงมาทางนี้มันก็ไปทางซ้ายไม่ใช่เหรออย่างนี้เขาจะงงนะครับดังนั้นเวลาฝึกดูที่พวงมาลัย พวงมาลัยเลี้ยวซ้ายอย่างนี้ ก็ให้ไปตามพวงมาลัย <coughs> ก็ให้ไปตามพวงมาลัยนะครับเลี้ยวขวานะครับพวงมาลัยตรงนี้มันเลี้ยวลงแล้วก็ดึงลงตามพวงมาลัยแบบนี้ครับผมนี่คือวิธีการกดไฟเลี้ยวนั่นเองนะครับ พี่ตั้มครับมันมีคนอย่างนี้จริงๆนะครับจริงๆครับผม ไฟเลี้ยวเนี่ยนะครับผมสอนหลายๆคนสวเนี่ยเขาก็จะงงนะครับ เขาด้วยความที่ว่าเขาเข้าใจมันเหมือนแบบเหมือนเราขับมอเตอร์ไซค์ย้อนศรนะถ้าเราย้อนศรมาทางนี้นะครับมาทางนี้ปุ๊บ มันก็ไปซ้ายเหมือนกัน ไปทางนี้ มันก็ซ้ายเหมือนกันเขาก็จะงงใช่ไหมครับอันนี้ผมสอนสำหรับเผื่อสวนะครับหรือว่าใครที่แบบ กระบวนการคิดยังไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ยังไม่ค่อย concentrate เท่าไหร่นะครับดังนั้น ถ้าจะเปิดไฟเลี้ยวให้นึกถึงพวงมาลัยนะครับผมพวงมาลัยมันเลี้ยวไปทางไหนเราเลี้ยวซ้ายเราหมุนซ้ายใช่ไหมเราก็ดึงก้านไฟเลี้ยวตามพวงมาลัยไปได้เลยมันจะได้ง่ายๆนะครับผมทีนี้เมื่อเราเข้าใจแล้วว่าอ๋อถ้าเราเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยเราเปิดตามที่พวงมาลัยมันหมุนเราเปิดตามที่พวงมาลัยมันหมุนเราเข้าใจแล้ว ก็ให้ฝึกซ้อมนะครับลองเปิดลองปิดดูนะครับทีนี้ไฟเลี้ยวรถรุ่นใหม่ๆเนี่ยมันจะมี2 step 2ขยักนะครับ มันเป็นยังไงครับพี่ตั้มครับทีนี้มาดูกันครับ ก้านไฟเลี้ยวนะครับผมนี่ก้านไฟเลี้ยวนะ เวลาเปิดไฟเลี้ยวอย่างนี้นี่ซ้าย อันนี้ขวาใช่ไหมครับ รถส่วนใหญ่ที่เป็นรุ่นใหม่ๆมันจะมี2ขยักนะครับก็คือว่า อันแรกคือแตะเบาๆแล้วมันจะหยุดเอง กับแตะสุด แบบนี้นะครับเราก็ต้องปิดเอง เวลาปิดเองเนี่ยเวลาปิดไฟเลี้ยวเนี่ยมันจะมี2แบบ แบบแรกก็คือว่าถ้าเรานะครับ เปิดไฟเลี้ยว สุดนะเปิดสุดเลย ถ้าเราหมุนพวงมาลัยแล้วดึงกลับมาอย่างเงี้ย มันจะปิดให้ ไฟเลี้ยวมันจะปิดให้เดี๋ยวดูนะเปิดไฟเลี้ยวซ้ายใช่ไหม ดึงซ้ายมาเลี้ยวมาพอเราคืนมือผมอยู่ตรงนี้มือผมอยู่ตรงนี้นะ ผมไม่ได้ปิดเองนะ เห็นไหม มันปิดเองให้ถ้าเราเลี้ยวพวงมาลัยมันจะปิดเองให้ดังนั้นเวลาเราเลี้ยวเนี่ยนะครับ มันถ้าเราหมุนพวงมาลัยเราคืนพวงมาลัยมันจะปิดเองแต่มันจะมีบางจังหวะที่มันไม่ยอมปิดให้เรานะครับเราก็ต้องปิดเองเวลาปิดไฟเลี้ยวนะครับ สำหรับก้านไฟเลี้ยวที่เป็น2ขยัก2 step นะครับ เราจะเอามือดันลงมานะครับ เราจะเอามือดันลงมาแบบนี้แต่เราจะไม่ตามลงมาด้านล่างเราจะสะบัดออกด้านข้างหรือกดลงไปแล้วเราจะงักนะครับ ดูนะ อันเนี้ย กดปิดนะครับ อย่างนี้มือชะงัก ไม่ตามมาถ้าตามมาปุ๊บมันจะเลยมันจะกลายเป็นเลี้ยวขวาเห็นไหมดังนั้นถ้าเราเปิดไฟเลี้ยว ถ้าเรายังชะงักไม่เป็นเราก็สะบัดออกด้านข้างแบบนี้ อย่างนี้แบบนี้ สะบัดออกด้านข้างอย่าตามมาเพราะว่าถ้าเราตามมาปุ๊บมันจะกลายเป็นเลี้ยวขวาพอเลี้ยวขวาเราก็จะปิดเราจะปิดเลี้ยวขวาเราก็ดึงซ้ายใช่ไหมมันก็จะกลายเป็นเลี้ยวซ้ายแล้วก็เราจะปิดเลี้ยวขวามันก็จะเลยปิดเลี้ยวขวาอีกแบบนี้ มันก็จะทำให้คันหลังนะครับ มันก็จะทำให้คันหลังเนี่ย งงสรุปแจ้จะเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาครับนะครับทำให้คันหลังเนี่ยโมโหหรือว่าหงุดหงิดหรือว่าสับสนนะครับดังนั้น ถ้าเรานะครับ ฝึกขับรถนี่นั่งในรถอย่างเงี้ยสตาร์ทรถเปิดแอร์หรือว่าไม่เปิดแอร์ก็ได้ แล้วก็ฝึกเปิดไฟเลี้ยวนะครับ ลองเปิดดูรถเราอ่ะมันมีกี่ step สำหรับสวนะลองไปถามลูกถามแฟนดู เธอพ่อเนี่ย ไฟเลี้ยวของเรามันมีกี่ step ล่ะมี2 step ไหมหรือ step เดียว กดยังไงนะครับถ้าเขาไม่สนใจเราก็ขึ้นมานั่ง ลองเล่นดูก่อนสตาร์ทรถสตาร์ทรถใส่เกียร์ P นะสตาร์ทรถใส่เกียร์ P ก่อนอย่าเพิ่งใส่เกียร์ D อะไรทั้งสิ้นมาลองฝึกเปิดไฟเลี้ยวกันก่อนนะลองฝึก จับรถดูลองเปิดไฟเลี้ยวดูเปิดซ้ายเปิดขวาดูลองแตะเบาๆมันไปไหมถ้ามันไม่ไปก็แสดงว่ามี step เดียวแต่ถ้ามันมี step เดียวคือบางทีบางคันมันมี step เดียวแต่มันไม่ค้าง บางที step เดียวปุ๊บแล้วก็หยุดเลย ถ้ารุ่นใหม่ๆ step เดียวปุ๊บ มันจะต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กประมาณ3ครั้งแล้วมันก็จะดับเอง อันนี้ก็ต้องไปดูรถของเพื่อนเองนะครับ การไฟเลี้ยวนะครับ เวลาเปิดนะจำไว้เลยนะ ถ้าเปิดนิดเดียว มันจะดับเอง กับเปิดสุด เราต้องคืนพวงมาลัยหรือเราต้องปิดเองนะครับ อ่ะเวลาขับรถแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราเปิดสุดหรือไม่สุดนะครับ เวลาสังเกตเวลาเปิดสุดมันจะดังกึกอ่ะเดี๋ยวเพื่อนๆฟังนะ เนี่ยดังแต๊กนะครับ ฟังใหม่นะ ฟังใหม่นะ มันจะดังตึกนะครับ ความรู้สึกมันจะบอกเลยนะครับ ดูนะ เนี่ยปักนี่ครับ มันจะเปิดค้าง มันจะดับก็ต่อเมื่อเราคืนพวงมาลัยหรือเราปิดเองนะครับผม ดังนั้นเวลาฝึก เปิดไฟเลี้ยว ก็ต้องดูดีๆรถของเราเป็นแบบไหนนะครับผม นี่คือความแตกต่างระหว่างเปิดนิดเดียว มันจะไม่ดังตึกนะครับ แต่กับเปิดสุดมันจะดังตึกนะครับดูนะ เนี่ยตึกนะครับ ดังนั้นเวลาปิด ถ้ามี2 step แบบนี้ เวลาปิด สะบัดออกด้านข้าง หรือกดลงมาแล้วชะงักไม่ต้องตามนะครับผม ถ้ากดชะงักเนี่ยเดี๋ยวทำบ่อยๆมันจะรู้เองว่า ของเราเนี่ยมันกดลงมาได้แค่ไหนนะครับผมแต่ถ้าเราเผลอนะครับ กดปุ๊บแล้วตามมานิดนึง ปล่อยมันเลย เดี๋ยวมันดับเองไม่ต้องไปยุ่งนะครับถ้าเราดันอย่างนี้ใช่ไหมเราปิดแล้วเผลอมือตามมา ปล่อยมันเลยไม่ต้องไปยุ่ง เดี๋ยวมันดับเองนะครับผมอ่ะทีนี้เมื่อเราใช้ไฟเลี้ยวคล่องแล้วนะครับ อีกหนึ่งสิ่งที่มือใหม่ต้องฝึกนั่นก็คือ ไฟหน้าครับ การยิงไฟสูงนะครับ เวลาที่เพื่อนๆขับรถนะมีมอเตอร์ไซค์จะออกจะยูเทิร์นกลับมา มีมอเตอร์ไซค์จะเลี้ยวออกมาจากซอยนะครับ เราขับมาเร็ว เราขับมาเร็ว เราไม่สามารถที่จะหยุดทันนะครับ ถึงหยุดทันแต่ว่าก็อาจจะ เสียวๆหน่อยใช่ไหมเราก็แจ้งเตือนบอกว่าอย่าออกมานะ อย่าออกมานะ ฉันมาเร็วนะครับ ด้วยการ ดึงก้านไฟเลี้ยวนะครับ ดึงเข้าหาตัวเอง ดึงแบบนี้ครับ แบบนี้มันจะขึ้นไฟตรงนี้สังเกตนะ ไฟสีฟ้า เห็นไหม อันนี้คือไฟสูงนะครับ เวลาเราดึงก้านไฟเลี้ยวนะปึ๊บ เนี่ยมันจะมีแสงไฟขึ้นสังเกตตรงนี้นะปึ๊บอย่างเงี้ยกดหนึ่งครั้งมันก็ขึ้นหนึ่งครั้งแล้วปล่อย กดสองครั้ง มันก็จะขึ้นแบบนี้สองครั้งนะครับ ลองฝึกดูครับเนี่ย ฝึกให้เป็นนิสัยเวลารถเขาจะยูเทิร์นอะไรเงี้ยเรามาเราเบรกไม่ทันหรอกเราก็ยิงไฟสูงเลยตึกๆแบบนี้เขาก็จะรู้ว่าอ๋อเราเบรกไม่ทันแน่นอนเขาก็ไม่กล้าออกมานะครับแต่อันนี้ใช้ไม่ได้100%นะมอเตอร์ไซค์บางคนมันก็ดื้อด้านก็วิ่งตัดมาเลยก็มีนะครับดังนั้นแต่เวลาเรานะครับ เราใช้เนี่ยนะครับเรามั่นใจว่าเบรกไม่ทันแน่นอนเขาออกมาเนี่ยยิงไฟสูงขู่เลย นี่ครับกดตึกๆกดเนี่ย ไฟสูง เวลากด ดึงเข้าหาตัวเองเนี่ยเราปล่อยเลยนะครับ ปล่อยเลย เดี๋ยวมันจะเด้งกลับเองนะนี่ปุ๊บมันจะเด้งกลับเอง ครู ถ้าเกิดว่าเราไฟสูงเนี่ยเราขับเข้าไปในซอย แล้วซอยมันยาวมากเลย เราไม่อยากกดค้างอ่ะ เราขับรถไปบางทีเราหมุนหลบหลุมอย่างเงี้ยพอเรากดค้างปุ๊บมันก็หลุดแล้ว มันมีวิธีอื่นไหมนะครับ เราก็ดันไปด้านหน้าอย่างนี้ นะครับ ดันไปด้านหน้าแบบนี้ครับ นี่ดันไปด้านหน้าแบบนี้นะครับ ไฟหน้าก็จะขึ้นให้นะครับ แต่เผอิญว่าตรงนี้มันยังไม่มีไฟหน้านะ มันยังไม่มี รถมันยังเป็นกลางวันอยู่ มันยังไม่มีไฟ นั้นวิธีการก็คือ สมมุตินะ เราหมุน2ครั้ง ตรงนี้มันเป็น auto ใช่ไหม ถ้ามันมืด มัน ถ้ามันครับมันมืดเนี่ยมันจะ เปิดไฟหน้าเองอัตโนมัติ แต่ถ้าเราจะบังคับเปิดเราจับถึงตรงด้านนอกแบบนี้ บิดขึ้น2ครั้ง แบบนี้ ไฟหน้าก็จะเปิดนะครับ ดังนั้นถ้าเรากดค้างดันไปด้านหน้า เราเข้าไปในซอยลึกๆทางยาวๆ ไม่อยากกดตรงนี้ค้างไว้ใช่ไหม เราก็ดันไปด้านหน้า แบบนี้ ไฟ สีฟ้าก็คือไฟสูง มันก็จะยิงไปปุ๊บเราก็จะเห็นน้องสุนัขนอนอยู่ เห็นขอนไม้ เห็นยาง เห็นหลุมเห็นบ่อนะครับผม มันก็จะช่วยให้เรามีทัศนวิสัยในการมองได้ไกลมากขึ้นนะครับ แต่ถ้ามีรถสวนมาปุ๊บเราก็ดึงกลับมา แบบนี้มันก็จะ ไฟหน้าเนี่ยมันก็จะหายไปเห็นไหมไฟหน้าก็จะ drop ลง ก็เหลือแต่ไฟธรรมดา ไฟส่องถนนธรรมดา พอรถก็ผ่านไปแล้วปุ๊บมันมืดดันไปด้านหน้า แบบนี้นะครับ เอาใหม่นะ ดันไปด้านหน้าแบบนี้ครับ ใช้มือดันอย่างนี้ แบบนี้นะครับ ทีนี้เรารู้วิธีการใช้ก้านไฟเลี้ยวแล้วใช่ไหม ดูนะ ก้านไฟเลี้ยวมีแบบติ๊กต็อก แล้วมันจะหยุดเอง นี่คือ1 step step ที่2ดันให้สุด อันเนี้ยมันจะเปิดไฟเลี้ยวค้างเลย มันจะปิดก็ต่อเมื่อเราปิดเองหรือเราคืนพวงมาลัย นะมันจะคืนเองนะครับ แล้วก็ไฟสูงนะไฟสูง ยิงไฟสูงมีมอเตอร์ไซค์ออกมาจากซอย ยิง2ครั้ง ส่วนใหญ่ก็จะยิง2ครั้งครับ ตึกตึกแบบนี้ หรือถ้าเราขับรถไปในที่มืดๆในซอยเปลี่ยวๆมืดๆทางเข้าบ้านอย่างเงี้ยเป็นซอยมืดๆไม่ค่อยมีรถสวนหรอก เราก็ดันไปด้านหน้า อย่างนี้นะครับเราก็จะดันด้านหน้าแบบนี้ รถบางคันถ้าส่วนใหญ่รุ่นใหม่ๆมันจะมี auto แบบนี้ บิดคีย์ตรงนี้มาที่ auto ถ้ามันมืด ด้านนอกมันมืด มันก็จะเปิดไฟให้เราเองโดยอัตโนมัติ แต่ถ้าใครไม่มีต้องเปิดเองก็บิดขึ้น2ครั้งครับ อันนี้ไฟหรี่ อันนี้ไฟหน้า ถ้าดันไปด้านหน้าก็คือไฟสูงค้างไว้ ดันไปด้านหน้านะ แบบนี้ไฟสูงก็จะค้างไว้ ถ้าเราจะปิดก็แค่ดึงกลับมานะครับ ดึงกลับมา แบบนี้ ถ้าเราขับไปบนถนนขับไปบนถนนกลางคืน มีมอเตอร์ไซค์จอดไปจากซอยเราก็ดึงไฟสูง แบบนี้ ลองไปฝึกดูครับ นี่คือก้านไฟเลี้ยว วิธีการใช้งานของก้านไฟเลี้ยวนั่นเองนะครับผม นี่คือวิธีการใช้งานของก้านไฟเลี้ยวนะครับ มือใหม่หลายคนยังไม่คุ้น ยังไม่ชินยังใช้ไม่เป็นลองไปฝึกดูครับสตาร์ทรถขึ้นมาไม่ต้องเคลื่อนที่ไปไหนลองเปิดดูลองใช้ดู เวลาใช้แล้วเวลาฝึกเนี่ยนะครับมือจับปุ๊บอย่าก้มไปมองนะแรกๆอาจจะมองหน่อย แต่พอเริ่มชินแล้วให้ตามองไปที่ข้างหน้า แล้วก็ใช้มือนะครับ ใช้มือนะครับทำ ดันดึง โยกซ้ายโยกขวา โดยที่ตาเรามองไปที่ถนน ลองฝึกดูครับ ลองทำโดยที่ไม่ต้องมองนะครับ เพราะว่าสถานการณ์จริงเราจะทำโดยที่ไม่มอง เราจะใช้ความรู้สึกเอาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ เปิดไฟเลี้ยว ถ้ามันมี2 step ถ้ามันเลยมาปุ๊บปล่อยเลย เดี๋ยวมันดับของมันเอง แค่นั้นพอนะครับ คลิปนี้ก็เป็นแนวทางนะครับ บางคนอาจจะทราบแล้วนะโอ้พี่ตั้มแบบนี้ใครๆก็รู้นะครับ แต่มือใหม่ โดยเฉพาะสวนี่ไม่ค่อยรู้เรื่องเลยครับ ขับอย่างเดียวจะขับอย่างเดียวจะวิ่งอย่างเดียวไฟเลี้ยวก็ไม่เปิดไม่เป็นไม่เปิดเลยไม่เป็นนะไม่เป็นนะไม่เป็นนะไม่เปิดแล้วไม่เป็นไม่ยุ่งไม่ยี่ขอขับอย่างเดียวนะครับ ไม่ได้นะครับ เราจะทำอะไรเราก็ต้องส่งสัญญาณให้คนรอบข้างรู้ว่าเราจะทำอะไร เราจะเลี้ยวเข้าซอยก็ต้องเปิดไฟเลี้ยว นะครับ แล้วก็ ค่อยเข้าไปเลี้ยวนะครับเลี้ยวเข้าไปดูกระจกมองข้างด้วยว่ามีมอเตอร์ไซค์แทรกไหมถ้าไม่มีก็เลี้ยวเข้าไป มันต้องฝึกครับเนี่ยเริ่มจากง่ายๆก่อน มันต้องฝึกถ้าไม่ฝึกมันก็ไม่เป็น ถ้าจะฝึกเนี่ยก็มานั่งในรถเนี่ยสบายๆนั่งในรถแล้วก็ลองทำดูนะครับผมเป็นกำลังใจให้มือใหม่นะครับ เวลาฝึกขับรถเนี่ยบางทีมันอาจจะดูแบบเอ๊ยยุ่มยิ้มไปหรือเปล่า แต่มันต้องฝึกครับมันต้องฝึก โดยเฉพาะสวเนี่ยต้องฝึกครับนะเป็นกำลังใจให้มือใหม่แล้วกันนะครับผมใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์นะครับใครยังไม่ได้กด Subscribe ช่องนี้ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ส่วนคลิปนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบายครับ